สวัสดีครับ ผมกุ๊กน้อยร้อยรสครับผม มาครับ มามื้อนี้มาพบกับเมนู มื้อนี้สิพามาอูเพี้ยครับผม มื้อนี้ครับผม ขั้นตอนแรกของเฮาก็คือพริกกระเทียมครับผม ที่ตำไว้เนาะครับผม แล้วก็อันเชฟอันกุ๊กนี่เป็นคนมีข่าเด้อครับนี่ มีข่าหลายเติบครับผมมื้อนี้ แล้วก็ตะไคร้ครับผม ใส่ลงไปครับผม ตะไคร้หมู่นี้เป็นตะไคร้อันกอเด้อครับ บ่แม่นตะไคร่น้ำเด้อ <laughs> เนี่ยครับผม ใส่ลงไปพร้อมกันเลยครับผม ถึงดับคาวแน่ หอมแน่ครับผม ใส่ลงไปครับ ถึงหอม ถึงดับคาวไปแล้วครับผม ใส่ลงไปพร้อมกันโลด ขออนุญาตวางแป๊บนึงครับ ใส่น้ำฟดๆเดือดๆเด้อครับผม รอคราวหนึ่งกะเริ่มสิหอมได้ที่ครับผม บัดทีนี้กุ๊กกะเดี๋ยวสิไปเอาของครับผม บัดนี้ครับ ก่อนสิเอาพวกม้าม พวกไข่หลังลง หัวใจลงครับผม เนี่ยผม ปลาแดกหรือปลาร้าต้มสุกครับผมนี่ เนี่ยประมาณนี้ครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม หอมๆเลย เบิ่ง พอมันเริ่มฟดนี่ก็หรี่ไฟลงจักหน่อยเด้อครับผม อึบ นี่ ใส่ผงนัวเล็กน้อยครับ นี่ครับผม ครับ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ใส่น้ำปลาครับผม น้ำเค็มนะครับผม นี่ใส่นิดหน่อยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ใส่ลงไปครับผม มาที่นี่ก็สิเอาเพี้ย เพี้ยครับผม สิเอาเพี้ยกับเอาดีลงครับผม อันนี้เพี้ยกับดีนี่ก็ผสมกันเรียบร้อยแล้วเด้อครับผม ลืมถ่ายให้เบิ่งครับ บ่เป็นหยังดอกเนาะครับผม ถือว่าผสมแล้วใส่ลงไปครับผม เพี้ย โอ้ นั่นจักหน่อย เบิ่งนี่เนี่ย รอมันเข้ากันจักหน่อยแล้วสิถ้าซิมเบิ่งครับผม เพิ่มไฟขึ้นจักหน่อยครับ นี่ นี่พอมันฟดครับผม ฟดแล้วเฮาก็สิถ้าซิมเบิ่งครับผมว่าได้รสชาติที่ต้องการไป เบิ่ง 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 เบิ่งครับผม นี่ ซิมเบิ่งครับผม อันนี้ นี่ครับผม โอ้ย โอ้ย ฟด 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 ป๊าด สุดยอดแล้วครับผม ป๊าด ขม เพี้ยสุดยอดเลยครับผม หอมเพี้ย หอมหยังเนี่ยสุดยอดเลย ใส่บัดที่นี่พอได้รสชาติที่ต้องการแล้ว ป๊าด มื้อนี้แซ่บขนาดครับผม ม้าม เอาหัวใจลงครับ บัดนี้ครับผม เบิ่งครับ ใส่ลงไปครับ บัดนี้ครับ นี่สิ ไข่หลังนำเด้อครับผมนี่ นี่ครับผม ใส่ลงไปครับ เบิ่งครับนี่ อึ๊บ อึ๊บ รอมันสุกครับ มันสุกอย่างน้อยพวกไอ้เครื่องในนี่ต้ม บ่ต้องต้มโดนนะครับผม โดยเฉพาะอันเพิ่นเอิ้นว่าหยังนี่ ม้ามนี่ เนื้อที่หุ้มมันม้ามเพิ่นนี่ มันสิเหนียวครับผม ต้มพอสุกน้อยๆ นี่ครับผม มันสิแซ่บสิหวานครับผม นี่แหละครับผม เคล็ดลับครับผม มาแล้ว เฮ็ดสอนปานว่าผู้เพิ่นเบิ่งเฮ็ดบ่เป็นกะนี่ล่ะครับผม สูตรกุ๊กครับผม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ตามคอนเซปต์ของช่องนั่นแหละครับผม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับผม แต่สูตรใดสูตรใดก็แซ่บเหมือนครับผม การันตีจากกุ๊กน้อยร้อยรสครับผม ถ้าไปเบิ่งตอนเอาผักลงกันเลยครับ ใช่ครับผม ปิดจบครับ นี่ครับผม ใส่ผักครับผม โหระพาแหน่ ต้นหอมแหน่ครับผม แล้วก็อันแบบกูดแหน่ครับ ใส่ลงไปครับผม แซ่บๆ โลดครับผม มื้อนี้ โอ้ย ขวดน่าจะลงบ่หมดครับผม ขออนุญาตใส่มือเด้อครับ ล้างเรียบร้อยแล้วล่ะครับผม นี่ เฮ็ดเองกินเองครับผม ภาษาบ้านของผู้มือเอิ้นว่าเฮ็ดเองกินเอง นักเลงพอเพิ่นเอิ้น ครับผม คนลงไปครับ ปาติโท เบิ่งแน่เพีย โอ้ อูเพียแซ่บๆ ครับ <laughs> เบิ่งม้ามแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับผมม้าม โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้เนาะ เฮ็ดกินยามแลงๆ นี่ครับผม แดดบดๆ ครับผม เฮ็ดกินกับข้าวฮ้อนๆ คือสิคักสิแน่เนาะครับผม เบิ่งครับ มาเบิ่ง ติตักให้เบิ่งนี่ เบิ่งครับ เพีย ไข่หลัง ไข่หลัง เบิ่งแน่เพีย เอ้ย ควร เบิ่งครับ มาครับ บัดนี้ปิดแก๊สครับ บัดนี้ พร้อมที่เสิร์ฟแล้ว นี่ มาครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเทครับผม มาครับ สิตักให้เบิ่งครับผม เทน่าจะบ่ เทน่าจะล้นครับ ขออนุญาตตักเด้อครับผม เบิ่งพี้ เบิ่งไกลๆ เด้อ พี้ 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 เฮ็ดแล้วไม่โจมออกจากไอ้แก๊สใหม่ๆ เลยเนี่ยครับผม บ่เชื่อเบิ่งครับนี่ อยู่ข้างๆ เนี่ยครับผม แล้วใหม่ๆ สดๆ นี่ เบิ่งแต่กล้องน้ำลายสอนำ โอ้ย เบิ่งพุ้น เบิ่งตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผม อูเพียสูตรกุ๊กน้อยร้อยรสครับผม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับผม ผู้ใดมักคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดซับสไครบ์ให้ช่องกุ๊กน้อยร้อยรสนำแน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ มาครับ มาแซ่บๆ ครับ อูเพียครับผม อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ ผมครับ เฮ็ดแล้วแล้วครับผม แซ่บๆ กันกับน้องภูมิ กับกุ๊กน้อยร้อยรสครับผม สวัสดีครับ ผมกุ๊กน้อยร้อยรสครับ มาครับ มามื้อนี้ อูเพียแซ่บๆ ครับ บรรยากาศบ่คุ้นหูคุ้นตาบ่ครับ หน้าบ้านกุ๊กเองครับผม นี่ครับ มื้อนี้สิพามากินอูเพียครับผม เบิ่งเพีย มา ไข่หลังเบิ่งม้ามครับ มาครับ มา คำใหญ่ๆ นำกันครับ คำแรกแหกหมานว่าซั่นครับผม มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางไกลทางไกล เบิ่งจากต่างประเทศนอกประเทศหมู่นั่นล่ะครับผม สาวโรงงานผู้บ่าวโรงงาน มาเด้อครับ แซ่บๆ นำกุ๊กน้อยครับ เพีย สุดยอดครับผม เว้าเลย ขนาดกำลังเว้าอยู่ น้ำลายแตกนะครับ โอ้ ได้กินเข้าไปนี่ สุดยอดอีหลีครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับผม เบิ่งคนหน้าบ้านครับ นะครับเนี่ย คำนี้ใหญ่ครับผม เอามาฝากพี่ฝากน้องครับผม แซ่บๆ กันครับ ผมโหระพาครับผม หอมๆ โลดครับผมนี่ กับอันไข่หลังครับผม นี่ไข่หลังหม่องมันเพิ่นครับ สุดยอดครับ คำใหญ่โพด เข้าปากบ่หลม หอมตะไคร้ครับ โหระพาหมู่นั้นครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับ หิวข้าวแล้วก็มาเด้อครับ แซ่บๆ กันครับผม กับกุ๊กครับผม ห่างหายกันไปโดนครับผม กินข้าวแซ่บกินข้าวนัวคือเก่าแล้วครับผม บ่ค่อยได้เห็นคลิปนั่งกินจังซี่ครับผม มื้อนี้เอามาให้เห็นเด็ดๆ แล้วครับผมมื้อนี้ อยู่หน้าบ้านก็มีรถแล่นสวนสารกันไปมาครับ กับแซ่บครับผม มาครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บนำกันกับกุ๊กครับมื้อนี้ครับ เนี่ย คำใหญ่ๆ โตๆ ครับ แบบเลียนิ้วเลียมือ เผ็ด เลี่ยงหนาก่อน สิซดน้ำกันนะครับ คักกว่าคักครับผมมื้อนี้ เบิ่งเนี่ย คำใหญ่ๆ จังซี้ครับ มาเบิ่งใกล้ๆ ครับเนี่ย คอนเซ็ปต์ของหยองคืออร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ แต่สูตรนี้ต้องจำแน่ๆ ครับ แซ่บอีหลีครับสูตรเนี่ย อิ่มแล้วล่ะครับผม ผู้ใดมักคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ พร้อมเมนต์นำเด้อครับ ว่ามักคลิปแนวนี้ มักคลิปแนวใด เมนต์แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกุ๊กน้อยร้อยรสนำแหน่เด้อครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ อูเพียแซ่บๆ ครับ